ครับสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกคนเลยนะครับ นี่ก็มาพบกับช่องเอิร์ธสายจกนะครับ อ่ะมาดูรถดำจอดทำอะไรเป็นแถวเลยครับนี่ อ้าว รถไถขวางทางอยู่ครับ ไปไม่ได้ครับ นี่ฮะ จอดเป็นแถวเลยครับ งานปากโบครับที่ใกล้ๆ แถวยาวเหยียดเลยครับ อู้ อ้าว รถเป็นไรครับ ไปดู รถเสียในแมคโครซิ่ง ไม่รู้เป็นไรครับ เป็นไรครับ เป็นไรครับเสีย
ถามเจ้าของรถเลยครับ ยีบางฝุ่นเน่อยู่ ทำไมอยู่ดีมาจอดขวางทางเขา
อ้าวอยู่ดีๆมาจอดขวางทางเขาเฉยเลย
ถามเลยนั่น
อ้าว ไหน
มือกี่กรอบรถ
เสียเป็นไรครับ
ฮะ
ถอดทิ้งเลย โอ้เกมครับ
เบิร์ดเบิร์ดแจเลื่อน
อืม อู้ โอ้ ใบมีดกรีดพังครับ
กินตามเงี้ย
ตามหมด นักเจลื่น
อ๋อรู้เหตุผลแล้วครับทำไมรถถึงจอด คอยยาวขนาดนี้
อ๋ออะไรอยู่ตัวน่ะ ตั้งใจเลื่อนไหม
อู้ งานเข้าครับอย่าบังฝุ่นเจ้าของครับ
ให้เลยว่ะ เดวิ
โอ้รถไถไม่ยอมทำทางให้ครับไม่ยอมทำทางให้รถดำดันดินเอาไป เอาดันดินลงไปให้รถดำเหยียบบังฝุ่นอีก นี่ครับคนขับรถไถนี่ โอ้เสียนิ่ม วางสนุกครับ
นี่จุดไรดมนี่เสีย
โอ้ งานเข้าเลยครับ โอ้ยับ ครับฝากกดไลค์กดติดตามกดซับสไครบ์ด้วยนะครับสวัสดีครับ